สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mae Mor Mint นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ดูดวงรายปักษ์วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ของชาวลัคนาราศีกันย์เนาะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม subscribe เป็นกำลังใจให้ Mae Mor Mint ด้วยนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเนาะว่าเป็นการดูดวงแบบภาพรวมหรือ general reading นะคะ อาจจะตรงกับใครบางคน อาจจะไม่ตรงกับใครบางท่าน เป็นเรื่องปกติ อันไหนที่ดีก็คอยเก็บไว้ อันไหนที่ไม่ดีก็ถือว่าเป็นการฟังนิทานสนุกๆเนาะ เป็นการเล่าสู่กันฟังนะคะ เราไปเริ่มกันเลยเนาะ เป็นยังไงบ้างนะคะ Ace of Cups Six of Pentacles Seven of Cups The Moon Seven of Cups King of Pentacles Four of Wands Death Ace of Swords Seven of Wands Three of Pentacles The Sun Six of Cups Ten of Pentacles Two of Wands Two of Swords and the last one Ace of Pentacles คุณนะคะจะมีเกณฑ์มีเรื่องให้เบื่อหน่ายนะคะ เบื่อหน่ายถึงขั้นแบบอยากจะทิ้งทุกอย่างแล้วเดินจากไปเนาะ ไม่อยากจะเอาอะไรแล้วนะคะ ไม่อยากจะเอาอะไรทั้งนั้นเนาะ อยากจะผ่านพ้นปัญหานี้ไปให้ได้นะคะ แต่การเงินของคุณนะคะ จะเป็นการเงินที่ดีเนาะ มีเงินเข้ามา มีเงินแบบเหลือใช้เหลือจ่ายนะคะ จะมีสิ่งดีๆ โอกาสดีๆนะคะ สิ่งมีค่าอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาหาคุณนะคะ เวลาคุณทำอะไรให้จริงจังตั้งใจนะคะ ใส่ความจริงจังตั้งใจเข้าไปให้เต็มร้อยนะคะ และผลที่ได้ผลลัพธ์ที่ได้มันจะมากกว่าร้อยเนาะ คุณจะได้กลับมามากกว่าปกติมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ขอให้ใช้ความพยายามมากขึ้นเนาะ อย่างที่บอกจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งดีๆ โอกาสดีๆ คนดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ จะเป็นโชคดีของคุณเนาะ การเงินของคุณนะคะ จะมีการเงินที่ดีนะคะ ร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ มีเงินเนาะ การงานดีเป็นปึกแผ่นนะคะ ความรักก็ดีนะคะ โดยเฉพาะใครบางคนที่ทำงานกับคนรักนะคะ หรือทำงานกับครอบครัว จะยิ่งดียิ่งปังเนาะ สถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่ค่อยดีหรือไม่ค่อยโอเคเนาะ มันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ก้าวไปสู่สิ่งที่มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเนาะในช่วงนี้เนาะ มีเกณฑ์จะเริ่มอะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นรักครั้งใหม่ เริ่มต้นใหม่ เริ่มงานใหม่นะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเนาะ มีคนคอยสนับสนุน มีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมคุณอยู่นะคะ คุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งจริงจังตั้งใจกับการทำงาน แล้วจะดีจะปังจะประสบความสำเร็จนะคะ การเงินของคุณนะคะ ทำกับทีม ทำกับหุ้นส่วน จะยิ่งดียิ่งปังเงินทองไหลมาเทมาเนาะ คุณเป็นคนที่มีความสุขสนุกสนานเบิกบานใจทำอะไรที่ตัวเองรักตัวเองชอบจะยิ่งดีนะคะ มีโอกาสที่จะ อยู่แล้วดีมีความสุขเนาะ ชีวิตดีนะคะ สดใสส่องสว่างมากๆเลยเนาะ คนบางคนบางท่านนะคะ กำลังคิดถึงแฟนเก่าคนรักเก่า คนเก่าๆเพื่อนเก่านะคะ ที่เข้ามาหาคุณเนาะ อาจจะมีโอกาสได้เวียนกลับมาเจอคนเก่าๆอีกครั้งค่ะ คุณมีความรักที่ดีนะคะ ครอบครัวดีอบอุ่นนะคะ ช่วยเหลือค้ำจุนซึ่งกันและกันเนาะ การเงินคือดี คือมั่นคงปังมากๆนะคะ การงานเป็นปึกแผ่นอย่างที่บอกเนาะ ทำงานอะไรก็จะดีจะปังนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าศัตรูจะมาทางด้านไหน แต่ว่าคุณน่ะพร้อมตั้งรับ พร้อมรับทุกสถานการณ์เนาะ ใครจะมาดีมาร้ายคุณก็พร้อมตั้งรับนะคะ ซึ่งดีแล้วเนาะ ทำอะไรให้ระวังไว้ก่อนนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์จะเริ่มอะไรใหม่ๆ และจะนำมาซึ่งเงินทอง ความมั่งคั่งร่ำรวยความสำเร็จนะคะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกเรื่องสุขภาพนะคะ Ten of Wands Queen of Swords Nine of Swords The Devil ช่วงนี้สุขภาพคุณนะคะ คุณทำงานหนักมากเนาะ ในช่วงนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะ ทำงานหนักเกินไปเนาะ งานทุกอย่างอยู่ที่คุณหมดเลยเนาะ คุณรับไปคนเดียวนะคะ แจกจ่ายงานให้กับคนอื่นบ้างเนาะ หันมาดูแลสุขภาพบ้างเนาะ เพราะคุณมุ่งเน้นแต่ความสำเร็จเนาะ การงานที่ดีที่สำเร็จ ทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ แต่มันจะเหนื่อย แล้วมันก็จะบั่นทอนคุณเนาะ ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจคุณ สุขภาพจิตคุณเนาะ ในช่วงนี้เนาะ คุณให้ระวังนิดนึง ช่วงนี้อารมณ์จะร้อนนะคะ อย่าใจร้อน อย่ามุทะลุ ดุดัน กระโจนเข้าไปสู่ปัญหาเนาะ ให้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เวลาทำอะไรคุณเป็นคนที่ทำแบบจริงจังตั้งใจถึงขั้นหมกมุ่นเนาะ ให้ระวังนิดนึงนะคะ หันมาสนใจเรื่องอื่นๆรอบข้างรอบตัวคุณบ้างนะคะ อย่าจริงจังตั้งใจการทำงานมากเกินไปเนาะ จะทำให้คุณเครียดได้นะในช่วงนี้นะคะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกนะคะ เรื่องการเรียนเนาะ Six of Pentacles Ten of Swords Seven of Swords The Fool การเรียนของคุณนะคะ คุณคือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนๆกับทุกคนเนาะ คนรอบข้างคุณคุณรักและหวังดีและจริงใจกับเขาหมดเนาะ ให้ระวังนิดนึงนะคะ เพื่อนๆหรือคนรอบข้างคุณนะไม่ได้แบบหวังดีหรือจริงใจกับคุณเหมือนที่คุณทำกับเพื่อนคุณทุกคนเนาะ ให้ระวังนิดนึงเนาะ บางคนแบบอยากจะก้าวข้ามข้ามผ่านคุณให้ได้ อยากให้คุณล้ม ทำอะไรให้ ดูดีๆนิดนึง ไว้ใจใครได้บ้างไม่ได้บ้าง คุณต้องดูดีๆนะคะ ในช่วงนี้เนาะ การเรียนของคุณต้องแอบทำอะไรลับๆ อย่างเช่นแอบอ่านหนังสือจริงจังตั้งใจกับการอ่านหนังสือมากๆ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเนาะ อย่า ออกไป เที่ยวเล่น ไม่สนใจการเรียน อันเนี้ยมันจะประสบความสำเร็จยากเนาะ อย่างที่บอกว่าทำอะไรก็จะได้แบบนั้นนะ ถ้าคุณจริงจังตั้งใจการอ่านหนังสือ คุณก็จะสอบได้สอบผ่าน เรียนได้ในสิ่งที่คุณอยากเรียนและประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณอยากทำเนาะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกเรื่องการงานนะคะ Temperance Nine of Cups Nine of Wands Ace of Swords การงานของคุณนะคะ ให้ระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงเนาะ คุณจะมีเรื่องอารมณ์แปรปรวนนะคะ แต่งานของคุณทำอะไรก็จะดี จะประสบความสำเร็จขึ้นมาสองใบเลยเนาะ ควบคู่กันเลยนะคะ ทำอะไรก็ดีก็ปังในช่วงนี้นะคะ แต่งานบางสิ่งบางอย่าง คุณอยากเครียด อยากกดดันตัวเองมากเกินไป อะไรที่หาคำตอบหรือหาทางออกไม่ได้ ก็ปรึกษาคนอื่น ปรึกษาคนที่เขาช่วยคุณได้นะคะ อย่าเอาความเครียดมาลงกับตัวเองมากเกินไปนะคะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกนะคะ เรื่องการเงินนะคะ King of Wands Four of Cups Four of Pentacles Nine of Pentacles การเงินของคุณนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน จึง เกี่ยวข้องเกี่ยวพันการเงินของคุณ เงินของคุณก็จะดีจะปังจะประสบความสำเร็จ มีเงินเข้ามามั่นคงเป็นปึกแผ่น แล้วคุณเป็นคนที่รักเงินชอบเงิน เทิดทูนบูชาเงิน แล้วเงินก็จะชอบคนแบบคุณเนาะ จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะ คุณอาจจะมีทางเลือกหรืออาจจะมีแนวทางในการทำงานหลายๆอย่างนะคะ อาจจะไม่ได้ทำงานแค่ทำงานเดียว แล้วจะประสบความสำเร็จ คุณอาจจะต้องมีงานที่สอง สาม สี่ ห้า หรืองานเสริมอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้คุณเลือกที่คุณชอบและคุณอยากจะทำมันอย่างจริงจัง แล้วก็ทำได้นาน แล้วก็ให้ลงมือทำค่ะ ศึกษาหาข้อมูลจริงจังตั้งใจลงมือทำ แล้วมันจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง อีก อย่างหนึ่งที่จะนำมาซึ่งเงินทองให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินเนาะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกเรื่องความรักของคนโสดนะคะ Nine of Wands Nine of Pentacles Queen of Wands Seven of Pentacles ความรักของคนโสดในช่วงนี้บอกไว้ได้เลยว่าคุณ ยังจริงจังตั้งใจการทำงานมากๆอยู่เลย ยังมีความสุขสนุกการงาน ยังไม่ได้อยากมีแฟน ยังไม่ได้อยากมีคนรัก คนที่เข้ามาหาคุณ คุณก็ยังจะ ไม่ได้อยากศึกษาดูใจหรือไม่ได้อยากหาคนเข้ามาในชีวิตเพิ่มในตอนนี้นะคะ คุณยังสนุกการทำงานหาเงิน อยากสร้างความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเองก่อน แล้วค่อยมีแฟนเนาะ ในช่วงนี้คุณยังไม่สนใจเลยนะคะในเรื่องนี้ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกเรื่องความรักของคนมีคู่นะคะ The Hierophant Ace of Pentacles Six of Swords Page of Swords ความรักของคนมีคู่นะคะ คู่ของคุณนะคะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ คอยดูแล คอยปกปักรักษาคุ้มครองคู่ของคุณอยู่เนาะ อยากให้รักกันอยู่ด้วยกันนานๆ มีความสุขไปด้วยกันนะคะ แต่บางคู่นะคะ กำลังเอาเวลาไปสนใจในเรื่องการงาน การหาเงินมากเกินไปเนาะ คือทำอย่างจริงจังตั้งใจจนลืมความรู้สึกของแฟนหรือคนรัก จะทำให้ความรู้สึกมันแบบเรื่อยๆเฉยๆมากเกินไปนะคะ ให้หันมาสนใจความรู้สึกแฟนเพิ่มมากขึ้นอีกนิดนึงแล้วชีวิตจะดีขึ้นเนาะ อาจจะต้องได้เริ่มกลับมาจริงจัง ดูแลความรู้สึกคนรอบข้างมากขึ้นและสถานการณ์หลังจากนี้มันจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกเรื่องความรักของคนที่แต่งงานแล้วนะคะ The Emperor Page of Pentacles Five of Swords Ace of Wands คนที่แต่งงานแล้วเนาะช่วงนี้ก็ราบรื่นดีนะคะ ความรู้สึกความรักของคุณ คุณไปมุ่งเน้นกับการทำงาน การทำให้ชีวิตคู่ของคุณประสบความสำเร็จ ให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง ร่ำรวย การงานดีนะคะ มีเกณฑ์การเริ่มแบบจริงจังตั้งใจการทำงานหาเงินเพื่อครอบครัวเนาะ ขึ้นมาสองใบเลยนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะ เอ่อ อย่าทะเลาะเบาะแว้งกับ หัวหน้าไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานหรือหัวหน้าครอบครัวเนาะ เพราะว่าทะเลาะไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ คุณก็ยังไม่มีแวว ไม่มีวี่แววว่าจะชนะนะ คุณก็ยังต้องแพ้ให้เขาอยู่ดี ฉะนั้นก็ยอมยอมไปก่อนได้เลยค่ะ ยอมก่อนก็มันจะเรื่องมันจะได้จบเร็วเนาะ จบง่ายนะคะ ชีวิตก็จะดีเนาะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จทำอะไรก็ดีก็ปังนะคะ สาธุค่ะ